หนิง ปณิตาเดือดอีกแล้วโพสต์ฟาดแรงเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริงเรียกได้ว่าอยู่ในวงการบันเทิงมาเป็นระยะเวลานานสำหรับหนิง ปณิตาธรรมวัฒนะซึ่งต่อมาได้พบรักกับจินจรินทร์ธรรมวัฒนะซึ่งจินจรินทร์เป็นทายาทเจ้าของตลาดยิ่งเจริญอันโด่งดังต่อมาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นทำเอาต่อมเผือกกระตุกเมื่อจู่ๆทางด้านของหนิง ปณิตาได้โพสต์เดือดหลังแชร์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวเอาไว้ว่าสร้างภาพ พี อาร์ จะวงการไหนก็ไม่ต่างกันบางคนอยู่วงการไฮโซแต่ทำตัวยิ่งกว่านี้พร้อมระบุแคปชั่น แฮชแท็กยอมใจด้วยคน แฮชแท็กทีมหนิงไม่พูดเยอะล่าสุดทำเอาโซเชียลร้อนแรงทันทีเมื่อผู้จัดมากความสามารถเดือดอีกแล้วโพสต์ข้อความเดือดลงในอินสตาแกรมส่วนตัวสตรอเบอรี่ก่อนจะแนบแคปชั่นไว้ว่าไม่เคยเริ่มก่อนเดี๋ยวก็รู้ว่าใครของจริง แฮชแท็กทีมหนิงไม่พูดเยอะขอขอบคุณข้อมูลจากทีนิวส์ขอบคุณค่ะ